ม่ๆเพิ่มในอนาคต แล้วเราทำสิ่งที่ดีกับคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ ที่สำคัญคือเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเสมอ ไม่ว่าวันนี้เราเป็นใครหรืออะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไปอะค่ะ แม้ว่าจะสิ้นสุดฐานะผู้เข้าประกวด แต่ในฐานะที่เอมได้เป็น Public Figure ไปแล้ว หรือมีผู้ชมไปแล้ว เอมจะขอรับผิดชอบในส่วนนี้ด้วยการใช้เสียงของเอม ภูมิปัญญาของเอมให้เป็นประโยชน์กับทุกคน แม้ว่าน้ำหนักของโลกทั้งใบจะกดลงมาบนบ่าของเอม แต่เอมก็จะทำต่อไป แม้ว่ามันจะทรมาน แล้วก็หายใจไม่ออก เอมอยากจะสู้ทั้งที่รู้ว่าเอมไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าในวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้น มันส่งผลกระทบกับตัวเรามากเหลือเกิน หนูอยากจะสร้างตัวตนใหม่ของหนูขึ้นมาที่ทำเพื่อคนอื่นได้และหนูคงไม่ต้องเจ็บปวดแบบนี้อีกแล้ว
กองประกวดแล้วฮะอยากจะพูดอะไรกับกองประกวดนี้ไหมฮะ
ก็ขอบคุณกองที่ให้โอกาสเอมได้แถลงข่าวในวันนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีคำตอบจากกอง เอมก็คงไม่กล้าที่จะทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เนื่องจากว่าเราก็ไม่มีคู่สัญญาของ เอ็ม โอ ยู ที่เราได้เซ็นอยู่กับตัว เพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการยืนยัน เอมถือว่ากองได้ให้โอกาสและให้ความเป็นธรรมกับเอมแล้ว ที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะคนในกอง ที่นี่มีสื่อมากมาย ที่สำคัญคือมีคนทั่วประเทศดูเอมอยู่ เพราะฉะนั้นหากเกิดอะไรขึ้นหลังจากวันนี้ มันคือการตัดสินของคนหมู่มาก และที่สำคัญมันจะเป็นการตัดสินของกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงของสังคมในอนาคตด้วยค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สามท่านรบกวนยืนนะคะ
ค่ะ